ไม่ใช่แค่แดด แต่ต้องเจอมลภาวะ ผิวอาจยิ่งคล้ำหมอง ใหม่ Biore ยู วี Body Serum ให้มากกว่ากันแดด ช่วยเพิ่มการปกป้องมลภาวะ เห็นผลได้ใน สิบสี่ วัน ผิวดูกระจ่างใส มั่นใจ Double Block
ดับเบิลยู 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 ดอท สป็อคดาร์ก ดอท ที วี ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินค่ะ กลับมาอยู่กับ Paplearn กับลุคในจังหวะที่ดิฉันมั่นใจว่ามันจะดีสำหรับตัวดิฉัน และดิฉันเชื่อว่าคุณการแสดงจินตลีลาอีกแล้ว หยุด จะบอกว่าเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็คงจะอยากแต่ง smokey eye บ้างนะคะ แต่ว่า smokey eye ที่ Paplearn เคยนำเสนอไปทั้งหมดมันก็แอบมีความยากอยู่พอสมควร เพราะว่าไหนจะต้องเอาสีดำมาลงก่อน หรือว่าจะต้องคัดเบ้าอย่างหนักหน่วงอะไรต่างๆนะคะ ก็จริงๆแล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราแต่ง smokey eye ค่อนข้างบ่อย แต่เป็น smokey eye ที่ระยะประมาณสักแค่นี้เองค่ะ แล้วก็ใช้ eye shadow แค่สองสีเท่านั้นจริงๆแล้วจะว่าไปอ่ะทำได้ไม่ยากไปดูใน Paplearn วู้โอเค เนื่องจากว่าสิ่งที่จะทำนะคะ มันมีโอกาสเลอะเทอะได้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแต่งตาก่อนก็แล้วกัน คือเรื่องของเรื่องหลายคนจะอัปเดตวิธีการแต่ง smokey eye อย่างง่ายด้วยของสามอย่างของสามอย่างก็คือครีมอายแชโดว์หนึ่งอัน จริงๆแล้วมีสองอย่างก็ได้นะ ถ้าเกิดใครเป็นคนไม่ถนัดใช้ครีมอายแชโดว์ก็ใช้คุณสองคนนี้ได้ค่ะ คืออายแชโดว์สี น้ำตาลเทาและอายแชโดว์สีน้ำตาลธรรมดาสองอันแบบนี้ แล้วก็ดินสอดำก็เพื่อให้มันชัดขึ้นและติดทนมากขึ้นเราก็เลยจะใช้อันนี้เป็น base ไปเลย วันนี้จะไม่ได้ใช้เอ่อ shadow primer นะคะ จะใช้คุณคนนี้เป็น base ไปเลย นี่คือเอ่อ Pro Longwear Paint Pot นะคะ Paint Pot ของ M A C สี Groundwork ก็จะเป็นสีน้ำตาลธรรมดาแบบไม่มี shimmer ไม่มีอะไรทั้งสิ้น สวอชให้ดู ก็จะเป็น แต่โอเคมันก็จะเหลือบๆหน่อยนะ มันไม่ได้แบบด้านสนิท ใช้แปรงกลมๆอะไรก็ได้ อันนี้ Luxe Petit Crease Brush ลงไปในบริเวณกระบอกตาที่เราต้องการ ก็คือว่าอยากให้ smokey eye มันสูงขึ้นไปเท่าไหร่ก็ลงเท่านั้นพอ แต่ไม่ต้องไปแคร์เรื่องความละเอียดมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้สีอื่นมาลงทับไปอยู่ดี เอ่อ three eyeshadow อันใหญ่อะอันนี้มันไม่มีเบอร์ sorry จากนั้นเอ่อ Burberry eyeshadow เหมือนกันสี taupe brown นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันจะออกน้ำตาลเทากว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะคะ ใช้แปรงอันเดิมเลยค่ะ พอมันเป็นสีเข้มมากก็ใช้ปริมาณน้อยลงนิดหน่อยนะคะ แล้วเริ่มจากหางตา แล้วค่อยเกลี่ยเข้ามา แล้วก็เช็คง่ายๆนะคะ อันนี้จริงๆเป็นวิธีการแต่งตาที่บอกให้ทำกับทุกลุคเลย ไม่ใช่แค่ทุก ไม่ใช่แค่ลุคนี้อย่างเดียว ก็คือการพอตอนเราลงสีเนี่ยเราปรือตาอย่างนี้ก็จริง แต่ว่าเมื่อจะเช็คเนี่ยให้ลืมตามองตรงธรรมดาแล้วดูซิว่าสองข้างเนี่ยมันดูใกล้เคียงกันมากที่สุดหรือยัง หรือว่าลืมตาขึ้นมาแล้วสีมันเห็นหรือเปล่านะคะ บางทีพอเราปรือตาแต่งเนี่ยเราคิดว่าเราแต่งขึ้นมาสูงพอแล้ว แต่ว่าถ้าเราไม่ไม่เช็คโดยการลืมตาในระยะปกติเนี่ยบางทีเราก็จะไม่รู้ว่าเราแต่งขึ้นไปสูงแค่ไหนแล้วนะคะ จริงแล้วมันก็ยังสามารถที่จะเกลี่ยได้ในขณะที่ลืมตาเต็มปกตินะ เพียงแต่ว่าคุณก็อาจจะต้องระวังกันแทงตาตนเองนิดนึง ง่ายปะดินสอวันนี้ใช้เอ่อ Eyeko Waterproof Liner จริงๆแล้วถ้าเกิดใครบอกว่าอยากให้มันฟุ้งมากๆเนี่ยสามารถที่จะใช้เป็น Kohl Pencil หรือว่าดินสอที่มันไม่ได้กันน้ำมากก็ได้ แต่ด้วยความที่เราเป็นคนเปลือกตาค่อนข้างมัน ถ้าอยู่ๆไปเนี่ยจากที่มันจะเลอะกำลังสวยมันจะแลดูเลอะมาก เราก็เลยเลือกรุ่นที่เป็นแบบ waterproof liner sport นะคะ มันจะมีคำว่า sport อยู่ อันนี้ก็เอ่อเป็น waterproof sweatproof lifeproof eyeliner จริงๆ เอ้ย อันนี้ไม่ไหลจริงๆ สี pitch black นะคะ แล้วก็ชอบตรงที่มันเป็นดินสอแบบหมุนขึ้นมาด้วยไม่ต้องเหลา ก็ให้ทำทีละข้าง เราจะใช้ดินสอก่อน แล้วก็จะใช้แปรงที่เป็น detail shader อันเนี้ยเกลี่ยให้มันเป็นเส้นฟุ้งขึ้นมา ขอเลือกเอากระจกใหญ่มาใช้เนื่องจากว่าจะได้ใช้มืออีกข้างหนึ่งเหยียดโคนขนตาได้ดีกว่านี้ ต้องเร็วนิดนึงนะ ถ้าเขาเป็นดินสอกันน้ำอะค่ะแต่ถ้าเป็น kohl pencil หรือว่าเป็นอะไรที่มันไม่ได้บอกว่ากันน้ำมากๆเงี้ยคุณจะมีเวลาเกลี่ยมากหน่อย นั่นคือสาเหตุว่าทำไมต้องทำทีละข้างเวลามันเป็นดินสอกันน้ำ เพราะไม่งั้นมันจะไม่ทัน มันจะเซ็ตตัวแล้วก็แห้งไปเลย เสร็จ ดัดและปัดขนตาบนก่อน เดี๋ยวขนตาล่างค่อยมาทำ โคนขนตาล่างเราจะมาทำหลังจากที่เราลงเบสทั้งหมดไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่า เออไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอมาลงคอนซีลเลอร์ลงอะไรมันจะทำให้ความเข้มของ smokey eye ที่เราต้องการเนี่ยมันหายไป ก็ดัดขนตาด้วยที่ดัดขนตา Surratt อันเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เอ่อ Maybelline Lash Sensational Mascara ปัดทับลงไปหลายๆรอบเลย ลุคนี้ไม่ติดขนตาปลอม เพราะว่าอยากให้มันดูเป็นแบบตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบเหมือน liner เลอะอะบ้าไม่ค่อยได้ล้างหน้าแบบสวยเซ็กซี่แต่เช้าเลย แต่งหน้านานมากอีกแล้ว คือจริงๆแล้วเราว่ามันเป็นการเหมือนแบบเลียนแบบการแต่งหน้าของผู้หญิงอังกฤษหรือผู้หญิงฝรั่งเศสที่แบบอยากได้ลุค rock chic หน่อย แต่ว่าไม่อยากให้ดูเหมือนว่าทำอะไรมากอะค่ะ คือหลังๆมาเนี้ยหลายคนอาจจะบอกว่าโหพี่ดูเหมือนแต่งหน้าขี้เกียจมากเลยวันนี้พี่มาทำเทปแบบขี้เกียจขี้เกียจใส่หนูปะเนี่ย แต่จริงๆอยากจะบอกว่าผู้หญิงฝรั่งอะเวลาเขาแต่งหน้า ถ้าไม่ใช่คนที่เราเห็นกันใน Instagram พวกที่แบบหน้าแน่นปังแบบไม่มีรูขุมขนและรีทัชรูปอย่างบ้าคลั่งไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็แต่งตาแบบแปดสีอะไรต่างๆเงี้ย คือชีวิตจริงฝรั่งเท่าที่เราเห็นน่ะเขาแต่งหน้ากันน้อยมากเลยนะ หรือ at least อะอย่างน้อยคือทำเยอะให้มันดูเหมือนน้อยอะซึ่งเราพูดตรงๆว่ามันมีความยากกว่าการทำแบบทำให้เต็ม เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพอแบบหนักมือไปแล้วอ่ะมันจะเบาลำบากนึกออกปะก็ทำให้พอดีเนี่ยก็มีความลำบากเหมือนกัน ไม่งั้นก็จะแลดูเหมือนแบบแต่งหน้าสกปรกมากกว่าแต่งหน้าดีอ่ะเข้าใจปะคือเหมือนแบบแต่งตาเลอะอ่ะจริงๆแล้วเห็นเยอะมากตามชีวิตจริงตามท้องถนน ความตลกอย่างหนึ่งที่เราเจอเวลาเราไปเมืองที่เราชอบที่สุดเมืองหนึ่งก็คือลอนดอนใช่ปะผู้หญิงอังกฤษอะจำนวนมากเหมือนกันนะที่แบบเขียนคิ้วแบบน่ากลัวเราเคยเล่าแล้วนี่ใช่ปะเขาเขียนคิ้วกันแบบเหมือนแบบคือคิ้วปิงบ้านเราดูเบาไปเลยไม่คือเขาไม่ได้เขียนใหญ่นะแต่ปัญหาก็คือเขาเขียนคนละสีกับสีผมแล้วก็เป็นขอบที่คมชัดเหมือนแบบ stencil ลงไปแล้วก็โก่งมากเพราะว่าฝรั่งชอบคิ้วโก่งฝรั่งไม่ได้ชอบคิ้วตรงเหมือนแบบหญิงไทยต้องการเพราะนั้นมันก็เลยดูแบบ ทำที่เหลือก่อนอ่ะอย่างแรกนะคะเอ่อ Hourglass Veil Mineral Primer อันนี้ขนาดพกพาของเราที่เราถ่ายจากขวดใหญ่มาใส่ขวดนี้เพื่อให้อยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางอันจิ๋วได้โดยไม่ต้องกินที่และไม่หนักมาก การแอปแต่งเหมือนว่าแบบแต่งหน้าไม่เยอะนี่มันเหนื่อยกว่าอีกเนาะเกลี่ย smokey eye ยังไงให้แลดูเหมือนว่าเอาดินสอมาถูเฉยๆแล้วดีไม่มีอยู่จริงจ้ะคือถ้าไม่มีผิวหน้าเหมือนแต่งหน้าเลอะเนอะว่าปะเหมือนแบบโทรมมากไม่โอเคอะเดี๋ยวคอนซีลเลอร์จะมาช่วยทุกอย่างให้ดีขึ้น ขอแต้มเอ่อ Cover F X Blemish Treatment Primer ในที่ที่ต้องการนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังควบคุมให้ที่บางคนเขาหายตัวไป เอ่อ It Cosmetic Your Skin But Better ซี ซี Cream นะคะ คุณคนนี้กลายเป็นรองพื้นประจำในช่วงนี้ของเราไปโดยไม่ได้ตั้งใจ จริงๆเราซื้อมานานมากเราไม่เคยใช้หมดสักที หลอดใหญ่เหลือเกิน ก็ Beauty Blender Pro สีดำของเรา ทริคของเราก็คือจะตีเขานิดนึงให้เขาแบบเหลวขึ้นหน่อย แล้วก็ปาดลงไป แล้วค่อยเอา Beauty Blender เกลี่ยให้ทั่วกัน อืมพอผิวหน้าดูเจริญขึ้นทุกอย่างก็ดูเจริญขึ้นมากว่าปะใต้ตานะคะเอ่อ Maybelline Instant Age Rewind Concealer นะคะ key ของการแต่ง Smoky Eye ที่แลดูเหมือนว่าเลอะเทอะและไม่ได้นอนนั้น คือการ conceal ให้ดี แล้วก็ไฮไลท์ให้สวย เพราะว่ามันจะทำให้ดูไม่โทรมเราว่าหลังๆมาเนี้ยคือทุกคนไป obsess กับการที่มันต้องดูแบบ super perfect super complete มากกันจนแบบ จนมันไม่เหลือความสนุกของการไม่เท่ากันของอะไรบางอย่างบ้างแล้วอะเคยไม่รู้ว่าเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า sometimes แบบ imperfection is perfect อะคือเราเชื่อเสมอว่าคนที่แบบอย่างนางแบบที่ดูดังๆมากๆ หรือหน้าดีๆ มากๆ เขาไม่ได้หน้าสมมาตรกัน หรือบางทีเขาไม่ได้แบบเป๊ะไปซะทุกส่วน มันอาจจะมีจำนวนหนึ่งที่เป็นแบบนั้น แต่ว่าเหมือนเคยบอกแล้วนะคะ ที่บอกว่าให้คุณลองเอาแบบถ่ายรูปหน้าตรงตัวเองแล้วเอาหน้าที่ข้างที่ชอบอะมากลับ flip แล้วก็แบบแปะข้างที่ไม่ชอบ คุณก็จะรู้ว่าหน้าคุณดูแบบ off อะ off center ประหลาด มีความแบบประหลาดอยู่เลยที่เหลือนะคะใช้ใกล้หมดแล้วว่าดูดีดูความแบบ ฉันยังเหลืออีกสองอันที่บ้าน <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เอ่อ Naked Skin Concealer นะคะจาก Urban Decay ตอนนี้นะคะถึงขั้นขูดหนักมากจากบริเวณรอบข้าง เพราะเสียดายของ คือถ้ามันเป็นหลอดแบบหลอดที่ตัดได้อะเหมือนยาสีฟันอะคงตัดแล้วอะ หยดสุดท้ายแม่จะใช้ให้คุ้มค่าเลยเดียว หายากนะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวเรามีคอนซีลเลอร์ที่เราอยากลองในใจ หลังจากนี้เราจะไปลองก่อนแล้วเราดูซิว่าเราได้เปลี่ยนคอนซีลเลอร์ไหม แก skin ฉันมาละ งัดหน้าขึ้นมาแล้วคุณผู้ชม ต้องไปต่อขอซัดความแบบมั่นใจ เติมความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าแป๊บนึงนะ Urban Decay All Nighter Makeup Setting Spray ค่ะ จริงแล้วปกติในวันที่ต้องการให้หน้าแน่นมากจะฉีด สาม ขั้นตอนนะคะ คุณน่าจะทราบก่อนกลางและหลังเราจะทำแบบนี้เสมอ ก็รอเขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งเพราะไม่งั้นแป้งจะจับตัวเป็นก้อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วแล้วก็ทำที่เหลือให้เสร็จแกฉันรู้สึกว่าฉัน French มากอะเมคอัพฉันอะ Laura Mercier Loose Setting Powder เดี๋ยวเราขอ clean ข้างบนด้วยไปหยิบสีเนื้อจาก palette นี้มานิดนึงนะคะ คืออยากได้สีเนื้อธรรมดานี่แหละ จากเอ่อ Tartelette in Bloom นะคะ หัวตาด้วย รู้สึกว่าอยากได้ความเข้มที่เข้มกว่านี้จะไปเอาสีน้ำตาล สีแอลมอนด์นะคะ มาเติมนิดนึง เกลี่ยด้วยเติมด้วยไปในคราวเดียวกันกับบริเวณ คือทั้งอันนั่นแหละว่าง่ายๆ ให้มันนวลขึ้น โคนขนตาล่างคล้ายกันเลย เริ่มจากสีแอลมอนด์เมื่อตะกี้นี้ก่อน อันนี้ใช้ Luxe Pencil นะคะจาก Zoeva แล้วจากนั้นก็ตามด้วยสีเทา โฟกัสที่หางตาหน่อยเป็นหลัก คล้ายๆเหมือนจะแบบทำสิ่งที่ทำข้างบนที่บริเวณโคนขนตาล่างนะคะ และสุดท้ายก็เอาดินสออันเดิมนะคะ ใช้วิธีการดอทเอาคือจุดไม่เอาเขียนเอาเป็นแบบ แต้มลงไปเป็นจุดๆ เพราะว่าถ้าเขียนบางทีมันหนักเกินไป แปรงอันเดิมที่เกลี่ยโคนขนตาบน อยู่ดีๆก็เอะอะขึ้นมา จะย้ำขนตาบนกันอีกสักสองรอบ ขนตาล่างจะใช้เอ่อ Extended Play Giga Black จาก M A C เพราะว่าอันนี้ขนตาล่างมันถูกกันเป็นอย่างมาก ปัดขนตาเหมือนไม่เคยจะต้องล้างซะหน่อย แต่งหน้าเหมือนไม่เคยจะต้องล้างอยู่แล้วกลัวอะไร เฮ้ย ถ้าคุณมี cleanser คุณภาพดีในชีวิตที่ล้างอะไรก็ออกอย่างง่ายดาย คุณก็จะไม่ค่อยเครียดอะไรกับมันมากหรอก ซึ่งเราเป็นแบบนั้นเราก็เลยค่อนข้างโอเค แล้วไง ดูไม่มีคิ้วคืออะไร ไปเขียนคิ้วกัน Uh, Pro Sculpting Brow จาก Make Up Forever you got one you got two อันนี้แต่อันนี้ไม่เหมือนชาวบ้าน อันนี้ไม่ใช่สีสำหรับคิ้วนะ อันนี้เป็นสีไฮไลท์ตรงข้างใต้คิ้วนี้ แล้วข้างหลังเป็น spoolie นะคะ จะเขียนโครงด้วยคุณคนนี้ แล้วเดี๋ยวจะใช้ uh, Brow Sculpting Kit จาก Tom Ford สี Light นะคะ ในการไล่ให้มันดูเป็นธรรมชาติดูไม่เป็นคิ้วแบบแท่ง Bronzer ที่จะใช้วันนี้นะคะ อยากได้ bronzer เนื้อด้าน เพราะไม่อยากให้ลุคมันดูเงาอะไรนะคะ แล้วก็ดูแบบ matte matte หน่อยเนาะก็เลยใช้ Benefit Hoola นะคะ จะไม่ได้เป็นการ contour นะคะ จะใช้แปรงอันใหญ่ขึ้นมาปัดให้มันบรอนซ์บริเวณกรอบหน้าเพื่อให้หน้าดูเล็กลง แต่ว่าไม่ได้เป็นการ contour เป็นเส้นเหมือนเวลาที่ใช้เอ่อเอ่อ sculpting powder ของ Kevyn Aucoin เนาะ สังเกตว่าเวลาบรอนซ์เนี่ย เราเริ่มจากบริเวณที่คล้ายๆ เหมือนจะปัดแก้มเลยอะค่ะ ไม่ใช่ลงไปต่ำบริเวณที่จะ contour เท่าไหร่ เพราะว่าหลักการของการปัดให้มันบรอนซ์ก็คือบริเวณที่มันจะกระทบแสงได้ง่ายๆ คือบริเวณไหนที่มันนูนขึ้นมาเนี่ย มันจะคล้ายๆกับการจะไฮไลท์ แต่ว่าไม่ได้จำเพาะเจาะจงเป็นที่ขนาดนั้นนะคะ จะเน้นบริเวณกรอบหน้า โหนกหน้าผากอะไรต่างๆอะไรเงี้ยที่มันจะทำให้แลดูเหมือนแบบสีมันดูอุ่นขึ้นนิดนึง แล้วก็สุขภาพดีขึ้นหน่อย ปกติถ้า contour อย่างเงี้ยมันจะเป็นเส้นโค้งอย่างนี้ใช่ไหมนี่เราจะปัดลงมาให้มันแบบถึงโหนกหน้าผากด้วยอะไรด้วยต่างๆ แล้วก็ไล่ลงมาด้วยเพื่อไม่ให้มันกระโดดเป็นแบบอยู่ดีๆก็มีสีบรอนซ์เริ่มขึ้นที่ตรงปลายคาง แต่ไม่มีความต่อเนื่องใดๆ อืมสันจมูกทิ้งไว้แบบนี้แหละ ไม่งั้นมันจะผิดจุดประสงค์ของความอยากจะดู effortless ผ่านไป ยี่สิบ นาที effortless หรือยัง ขอแบบนิดๆเนาะแด่นๆนิดนึงเดียวเนาะ โอเค ปัดแก้มนิดนึงแล้วกันเนาะให้มันมีสีหน่อยไม่งั้นมันจะแลดูแบบโดดเด้งออกมาเอ่อ Tarte Amazonian Clay นะคะ สี Expose ก็จะเป็นอันที่เรามักจะนึกถึงเวลาเราอยากได้สีที่มันออกนูดนูดหน่อยไม่ชมพูไม่แป๋นไม่ดูตกอกตกใจเกินไปนะคะ แต่ว่ายังให้สี เป็นสีปัดแก้มได้อยู่ N Y X Butter Gloss สีทีรามิสุ ตอนแรกคิดจะทาปากจริงจัง แต่ดาวเปลี่ยนใจละ แค่นี้แหละ เสร็จ คือถ้าเกิดจะเปลี่ยนให้ลุคมันดูเปรี้ยวขึ้นไปอีกกว่านี้นะคะ สิ่งที่จำเป็นต้องทำจริงก็คือเปลี่ยนสีปากเป็นสีพวกสี vampy color ต่างๆ หรือว่าจะทาปากแดงก็ไม่ผิดนะ แต่มันก็จะดูเปลี่ยนลุคไปเลยให้มันกลายเป็นลุคหนักไปเลยแทนที่มันจะดูแบบขี้เกียจและ effortless อย่างที่บอก เพราะว่าการมานั่งตั้งใจทาปากสีเข้มมันต้องใช้เวลาอีกสักครู่หนึ่งอะไรเงี้ย แต่ถ้าให้แนะนำก็อย่าไปทาปากที่มันเป็นแบบสีเข้มแล้ววาวเข้าไปอีก ก็ให้มันเป็นแบบ matte look ไปเลย อาจจะใช้ liquid lipstick หรือใช้อะไรก็ได้นะคะ ให้มันกลายเป็นลุคเปรี้ยวไปได้อีก แต่เนี้ยเป็นการตกหล่มในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาใส่สีอย่างนี้เยอะ ใส่สีเข้มใส่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากได้ลุคแบบ ตั้งใจ แต่งอยู่นานมาก ตั้งใจมากจริงๆ ให้ดูเหมือนไม่ตั้งใจ โอเค today I go ลา สวัสดีค่ะ